รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่
มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา
เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
ฮัลโหล test test ฮัลโหล ครับก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเว็บ LSM เก้าสิบเก้า Star โกงไม่มี happy แน่นอน มีทุกบริการครบจบในเว็บเดียวครับ วันนี้ผมพามาเล่นในค่ายเกม ดี จี กันนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ วันนี้เราจะมาเล่นเสือมังกรกันนะครับผมอ่ามีอยู่ห้องเดียวครับผมไม่ต้องเลือกเยอะครับ อ่าสวยงามครับผมเขาไพ่ค่อนข้างจะโอเคเลยครับ มีเป็นเขาไพ่มังกรไปแล้วตอนหนึ่งนะฮะ ตานี่ผมไม่ได้ลงนะครับผม โอ้โห เป็นฝั่งของมังกรได้ไปนะครับ เขาไพ่มังกรมาครับผม สวนกระแสไปซะหน่อยครับ ออกเป็นของฝั่งไทเกอร์ไปครับผม คิดว่าตานี้มังกรไม่น่ามาครับ ออกทางตัดซะเลยนะท่านผู้ชมนะ สวนกระแสไปเลย เอาละครับผมดูใช่ไหมครับ โอ้โห เป็นไงครับผม แหม่ตามแผนเป๊ะครับ ไพ่มันตัดครับผม เอาละ ปิงปองน่าจะมาครับตานี้ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะใช่หรือไม่นะท่านผู้ชม เอาละตอนนี้กำลังแจกไพ่ครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองดูไปด้วยกันนะครับ เอาละหลังเลนิดนึงครับผมอ่ะ แทงไปสักหน่อยครับผมน่าจะเป็นตัดสองหรือเปล่าครับ ลองเย็บไปหนึ่งทีครับผมโอเคครับตานี้เสียไปครับผมแหมก้าวเข้าเต็มเลยนะ อ้าวเสียไปร้อยหนึ่งครับ คราวนี้แหละครับผมก็ได้เวลาตามสูตรตามแผนแล้วครับผมตอนนี้เป็นไพ่ปิงปองด้วยครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าผมจะลงอะไรนะท่านผู้ชมนะ ป๊าบ ทบครับผมทบไปที่ฝั่งของเสือนะครับสามร้อยบาทไปเลยนะครับผมโอ้โหจัดเต็มครับตานี้คิดว่าปิงปองน่าจะมาท่านผู้ชม เอ้ยอย่าบอกเสมอโอ้โหแพ้ดอกท่านผู้ชม สูตรทบใช้ไม่ติดครับตานี้ฮะเออหือเสียไปแล้วครับสี่ร้อยนะท่านผู้ชมนะ ว้าแย่ครับผมแย่แย่ครับ ได้ตาเดียวเสียสองตาเลยครับผมสูตรทบใช้ไม่ติดครับโอ้โหทุนหายหวบเลยฮะ เอาใหม่ครับแหมดันมาหักกันนะมาหักเป็นตัดสองครับใส่ไปสักหกร้อยไปเลยครับผมเอาคืนครับต้องเอาคืนให้หมดครับอย่ายิ้มมุมปากครับอย่ายิ้มมุมปากคุณไม่ได้กินผมหรอกนะครับผมแหม เปิดไพ่มาครับดอกกรอบอีกแล้วครับผมโอ้โหแต่เราเป็นคิงครับเฉือนจบครับผม เอาละตานี้นะได้มาแล้วหกร้อยครับที่เราเสียไปทั้งหมดถือว่าคืนทุนกันไปนะท่านผู้ชมนะ เอาคืนกันได้ครับ เอาละสวยงามครับผม ตอนนี้นะท่านผู้ชมนะ ผมมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบครับ เรามีโปรโมชั่นครับผม สมัครเข้ามาตอนนี้นะครับผมรับโบนัสไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห สุดยอดมากๆครับผม เอาละเดี๋ยวก่อนที่จะไปสู่ช่วงต่อไปนะ เดี๋ยวเราดูไพ่นี้กันก่อนครับท่านผู้ชม เปิดมาครับ ขอสวยๆลูกเอ้ย แยบไปสักทีครับ แม่เก้าเต็มครับ ยัดผ่านนะครับผม สุดยอดครับ เอาล่ะท่านผู้ชมช่องทางการติดต่อง่ายมากๆครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท เก้าสิบเก้า วี หก ครับ ทางเราจะมีแอดมินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับท่านผู้ชม ตัวลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ เอาละตอนนี้มาค่อนข้างสวยแล้วท่านผู้ชมนะ เก็บเล็กเก็บน้อยมาครับ กำไรถึงไม่น้อยไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับผม แต่ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีครับ ตานี้ยัดไปที่ฝั่งมังกรสักร้อยหนึ่งครับผม เขาไพ่หนึ่ง สอง สามหรือเปล่าไทเกอร์ โอเคไม่มาครับผม เป็นของฝั่งมังกรไปนะท่านผู้ชม มาแค่ตัดสองแล้วก็ลาจากกันเลยนะฮะ คืนเป็นเขาไพ่จะปิงปองอีกแล้วครับผม เดี๋ยวมาลองดูตานี้ครับว่าตัวไพ่จะเป็นยังไงนะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใหม่นะครับผมศึกษาเกมนี้ได้นะครับ เล่นง่ายเข้าใจง่ายครับ ไม่มีความซับซ้อนอะไรมากครับ วัดกันใบต่อใบไปเลยฮะ ตอนนี้ผมก็ลงทีละร้อยทีละร้อยนะครับผมไม่ได้อ่าลงเบ็ดเยอะอะไรมากนะครับ เป็นการเช็คเขาไพ่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าแนวทางการออกของเขาไพ่ค่ายนี้เป็นอย่างไรนะฮะ เออเอาครับผมโดดไปแล้วครับ ยอมครับผมยอมไปท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ถือว่าสูสีดูดีกันมากครับแหมตีคู่กันมาครับผมเล่นได้บ้างเสียบ้างนะ ท่านผู้ชมไปลองเล่นดูก็เห็นเขาไพ่แบบนี้ฮะตัดสองขึ้นมาสามแถวแล้วครับผม อือหือ ลองใช้สูตรทบไปสักทีครับ เอ๊ะหรือจะโยกดีฮะตอนนี้ไม่ค่อยชัวร์ครับโอเคครับ ขึ้นเป็นไปทบที่ฝั่งของไทเกอร์ดีกว่านะครับผม ปาบเขาให้ครับเออสวยงามครับ สูตรทบใช้ติดครับตานี้โอเคครับตอนนี้กำไรค่อนข้างจะดีแล้วครับผม กะว่าจะเก็บสักห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะครับวันนี้ อืมช่วงท้ายถือว่างดงามครับ โอเคครับโยกไปที่ฝั่งมังกรครับไม้นี้มั่นใจฮะ อัดไปที่สามร้อยบาทเลยครับผมไม่ต้องเกรงใจกันเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับผมเฉือนไปตาสุดท้ายนะครับผมวันนี้ก็กำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะท่านผู้ชมนะวันไงผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ